บอกกันไปแล้ว ก็บอกว่ามีนัด ฉันนัดกับพระจันทร์ฉันนัดกับดวงดาวแค่ปิดไฟแล้ว ออกมาดูฟ้า และเธอจะรู้ว่าท้องฟ้างดงามเพียงใด
เกษตรของโรงเรียน Sinlae Siam นะคะ ได้ ผักที่นี่มีทั้งผักบุ้งผักคะน้าผักชี และผักอีกหลายๆอย่างค่ะ ผักพวกนี้นะคะจะไปทำอาหารให้เด็ก นักเรียนกินตอนกลางวันนะคะพวกหนูก็ภูมิใจนะคะ ที่พวกหนูได้ปลูก ผักพวกนี้ ขอบคุณค่ะ
สตอมันเป็นยังไงเหรอ
ใครให้คำไม่ทราบ
มันเป็นแบบฝักยาวๆ และมีเม็ดสามเหลี่ยม และเปลือกมันเป็นสีเขียว
ที่โรงเรียนมีเปล่า
มีที่โรงเรียนและที่ป่า
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับรายการศิลป์และจิ๋วแต่แจ๋ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับเมย์ค่ะ
แจงค่ะสจีทางขึ้นเขากระโจมเมื่อก่อนนี้เป็นไงหรอเราอยากรู้จังเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อก่อนนี้ทางขึ้นเขากระโจมเป็นทางลุกลังและลำบากและ ทางมันเป็นรูจนทำให้นักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนที่ขึ้นมาที่เขากระโจมได้ตกหลุมกันมาก
ไงหรอ
ต่างกันสิเพราะว่าตอนนี้ทางขึ้นเขากระโจมดีกว่าเดิม